คือตัวกาแฟเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวสร้างปัญหาโดยตรงแต่ตัวที่เติมเต็มเนี่ยเป็นตัวที่สร้างปัญหามากกว่า นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวครีมเทียมที่มีไขมันทรานส์หรือว่าเป็นพวกน้ำตาลนะฮะที่เราเติมเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเป็นประจำและในขณะเดียวกันเลยถ้าเรามีเรื่องของการใช้พลังงานต่อวันน้อยนะก็จะทำให้เราเนี่ยมีการสะสมตัวของไขมันแล้วก็ตัวของการอักเสบที่อยู่ในร่างกายได้เยอะแล้วก็จะพัฒนาต่อไปนะฮะกลายไปเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวโรคหัวใจหลอดเลือดเรื่องของตัวที่เป็นเบาหวานความดันอะไรต่างๆนะครับ ก็สำหรับกาแฟที่เราควรเลือกพิจารณาหนึ่งก็คือว่าไม่ควรจะเติมสารปรุงแต่งเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสารปรุงแต่งที่เติมถ้าสมมติจะต้องใส่นะเช่นพวกกลุ่มของกาแฟ three in one เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นชนิดที่ไม่ได้มีตัวของไขมันทรานส์แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวของกาแฟนะฮะที่ไม่ได้มีตัวของน้ำตาลนะฮะแล้วก็อาจจะสามารถที่จะเลือกได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือกรณีของกาแฟที่เป็นพวกกาแฟสุขภาพนะซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มีในตลาดเยอะก็สามารถเลือกชนิดที่มีเรื่องของสารสกัดที่ใส่ลงไปแล้วมีงานวิจัยที่รองรับและถ้าหากว่าเป็นงานวิจัยที่เป็นระดับโลกหรือว่าสากลได้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นทางเลือกที่ดีครับ สำหรับเรื่องของกาแฟสุขภาพนะฮะสำหรับที่โรงงานมีแน่นะครับมีกาแฟที่เรียกว่ากาแฟ เอฟ ไอ อาร์ นะครับคือการที่เราใช้เทคโนโลยีของการที่เราทำให้ตัวสารอาหารที่อยู่ในกาแฟเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นทีนี้โดยธรรมชาติของกาแฟเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดีในการเผาผลาญอยู่แล้วในการที่จะช่วยในการควบคุมเรื่องระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้ดีอยู่แล้วนะครับเมื่อพอเราเพิ่มตัวของเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยมันทำให้ความสามารถตรงนี้มันเพิ่มขึ้นปรากฏว่ามันสามารถที่จะเพิ่มแล้วก็เห็นประสิทธิภาพได้ตั้งแต่ สามสิบ วันแรกที่เรารับประทานไปนะครับแล้วก็ยิ่งดีขึ้นเมื่อเราดื่มต่อเนื่องนะครับจนถึง หกสิบ วันนะครับโดยประมาณก็สามารถที่จะลดตัวของน้ำตาลได้นะครับโดยประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เราได้ดื่มไปนะครับถึงประมาณสัก สามสิบ วันนะครับ ที่ในตัวของผลิตภัณฑ์นะฮะของ The Gems Coffee Day เนี่ยนะฮะก็จะมีตัวของสารอาหารที่สำคัญอยู่สองกลุ่มเนาะกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ช่วยในการเผาผลาญกลุ่มที่สองก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการควบคุมเรื่องของน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นตัวพระเอกนะที่เป็นตัวโดดเด่นเลยเนี่ยก็ได้แก่ตัวของเห็ดหลินจือนะครับมีตัวของปัญจขันธ์นะครับมีตัวของโสมนะครับมีตัวของโปรตีนที่มาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งในข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะมีตัวของแอนโทไซยานินที่สามารถช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มสารอาหารนะครับที่สำคัญอยู่ในตัวของผลิตภัณฑ์ก็คือกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวของ L-Carnitine ครับซึ่ง L-Carnitine เนี่ยใช้กลุ่มที่เป็น L-Carnitine Fumarate ก็จะมีความสามารถในการเผาผลาญที่สูงครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะชอบนะฮะมีกิจกรรมหรือว่าออกกำลังกายอะไรต่างๆนะครับก็จะยิ่งช่วยในเรื่องของการเพิ่มการเผาผลาญ แล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่สำคัญนะครับก็คือตัวของพริกนะฮะสารสกัดที่มาจากพริก ซึ่งพริกเนี่ยมีคุณสมบัติในการเพิ่มการเผาผลาญนะฮะในขณะที่เราหยุดพักได้นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเองอาจจะยังเคลื่อนไหวได้น้อยนะครับแต่อยากการมีการเผาผลาญที่ดีนะฮะเราสามารถใช้ตัวของสารสกัดจากพริกได้นะครับทั้งสองตัวนี้ก็จะร่วมกันนะครับทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มเรื่องของกระบวนการเผาผลาญได้ดีขึ้นครับสำหรับในตัวของผลิตภัณฑ์นะฮะต้องเรียกว่าเราเน้นแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของตัวผลลัพธ์ที่มาจากตัวของผลิตภัณฑ์แล้วก็ในช่วงนี้คือเรื่องของผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวเติมเต็มนะครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ก็คือครีมเทียมนะฮะเป็นครีมเทียมชนิดที่มาจากน้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นกลุ่มของครีมเทียมที่ไม่ได้มีไขมันทรานส์ แล้วก็ที่สำคัญครับก็ไม่ได้มีตัวของน้ำตาลที่อยู่ข้างในด้วยตัวของพลังงานที่ได้มานะครับไม่ได้เป็นพลังงานที่มาจากตัวของน้ำตาลไม่สบายใจได้สำหรับคนที่ต้องการดูแลเรื่องของระดับน้ำตาลแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการควบคุมนะครับเรื่องของระดับน้ำตาลครับ
เราคัดสรรตั้งแต่เรื่องของเมล็ดกาแฟใส่ใจในการเลือกใช้ตัวสายพันธุ์ค่ะ เรามีการคัดสรรค่ะสายพันธุ์ก็คืออาราบิก้าแท้ค่ะ แล้วก็ปลูกในที่ราบโบลิเวียค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกาแฟอันดับต้นของโลกเลยนะคะ โดยบริเวณตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นที่ราบภูเขาไฟที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ดังนั้นเองเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทุกคำที่คุณมีการดื่มผลิตภัณฑ์เข้าไปค่ะ คุณจะได้รับถึงความหอมของเมล็ดกาแฟ แล้วก็ได้ mineral ในเมล็ดกาแฟของคุณด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในสูตรค่ะ เรายังมีการเลือกใช้ในส่วนของตัวครีมเทียมค่ะ ซึ่งมีการใช้ในส่วนของน้ำมันมะพร้าว ซึ่งดูแลในเรื่องของไขมันแล้วก็หลอดเลือดได้เป็นอย่างดี ตรงนี้ค่ะคือกรดไขมันดี ดังนั้นเนี่ยทุกแก้วนะคะ คุณจะเหมือนกับว่ามีการดูแลสุขภาพร่วมด้วยกับการจิบกาแฟแก้วโปรดของคุณค่ะ และนอกจากนั้นนะในสูตรค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการบำรุงสุขภาพ ด้านการดูแลระดับน้ำตาลในกระแสเลือดค่ะ ด้วยสารสกัดที่มีการคัดสรรมาแล้วก็ไปประกวดในเวทีระดับโลกด้วยที่ประเทศเกาหลีค่ะ โดยสารสกัดนี้นะคะ นั่นก็คือสารสกัดที่เป็นแก๊งสีดำค่ะ ที่เรามีการเลือกใช้ สาม อย่างด้วยกันนะคะ ได้แก่โสมดำค่ะ กระเทียมดำ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งแต่ละสารนะคะ เป็นสารสกัดที่มีความโดดเด่นมาก ด้านการควบคุมระดับน้ำตาล การ balance สุขภาพ และทำให้คุณนั้นสุขภาพดีอย่างยั่งยืนเลยค่ะ สารสกัดที่ได้รางวัลของเรานั่นก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยนะคะว่าสามารถช่วยดูแลและลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ เมื่อมีการบริโภคอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็เห็นผล และในสูตรตำรับนะคะ ยังพลาดไม่ได้เลยในการดูแลสุขภาพองค์รวมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านความงาม ด้านสายตา แล้วก็ด้านสุขภาพ รวมทั้งการดูแลรูปร่างไปในตัวด้วยค่ะ เพราะ The Gem Coffee Day นะคะ เราเสมือนมีบาริสต้ามาชงกาแฟหอมๆให้กับคุณทุกเช้าค่ะ รวมทั้งมีนักวิชาการนักโภชนาการ ในการนำสูตรสารอาหารที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ รูปร่างและก็ความงามให้กับคุณทำให้ทุกๆแก้วค่ะ คุณจะได้รับประโยชน์ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มที่พร้อมกาแฟแก้วหอมๆแก้วโปรดของคุณค่ะถ้าสนใจในการดูแลสุขภาพ อยากมีบาริสต้าดีๆ มาชงให้ที่บ้านพร้อมกับสุขภาพดีๆ ติดต่อได้ที่ครอบครัว The Gem ค่ะ